ตอนที่4ในการฝึกฝนวิทยายุทธการหลอมกายคือการเริ่มต้นที่จะเข้าสู่ประตูการฝึกฝน ในขั้นพลังนี้จะใช้กล้ามเนื้อและกระดูกเป็นหลักถึงแม้ว่าจะไม่มีวิชาในการฝึกฝนแต่ก็สามารถที่จะฝึกฝนได้ด้วยตัวเอง ทว่าสำหรับคนที่ไม่มีวิชาที่สามารถหลอมกายได้แค่5ชั้นซึ่งการที่คิดอยากจะพัฒนาให้เพิ่มขึ้นไปนั้น มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เช่นนั้นแล้ว วิชาการที่ฝึกฝนจึงเป็นสิ่งที่ล้ำค่าและสำคัญเป็นอย่างมาก หลินเทียนค่อยๆสงบใจลงพลางสัมผัสถึงวิธีสือจือ ยิ่งเขามองลงไปลึกเท่าไหร่ภายในใจของเขาก็ยิ่งรับรู้ได้มากขึ้นเท่านั้นซึ่งโดยปกติแล้วในวิชาการฝึกฝนอื่นๆการหลอมกายสามารถฝึกฝนได้ถึง9ชั้น แต่ทว่าในวิถีซือจือถ้าหากฝึกฝนต่อไปเรื่อยๆกล้ามเนื้อก็จะสามารถแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้น อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนี่ก็คือมายาสวรรค์หลอมกายขั้นสูง และหลินเทียนก็คิดว่าทั้งประเทศเป่ยเหยียนคงจะไม่มีวิชาหลอมกายไหนๆที่สามารถเทียบได้กับวิธีสือจือ หลินเทียนกำหมัดทั้งสองแน่นสายตาเต็มไปด้วยความแข็งกล้า มีวิถีซือจืออยู่เขาก็สามารถที่จะเดินไปในเส้นทางฝึกฝนที่แท้จริงได้ จอมยุทธการฝึกฝน โลกใบนี้ช่างมีสีสันจริงหลินเทียนกล่าวพึมพำ ครั้งแรกที่สัมผัสได้หากพูดกันตามตรงหลินเทียนทั้งรู้สึกตื่นเต้นและไม่เข้าใจในขณะเดียวกัน ทว่าคนที่เกิดมาสองชาติแบบเขาทำให้สภาพจิตใจสูงกว่าคนทั่วไปมาก ไม่นานนักในหัวของเขาก็สงบนิ่งลง เขาก้มหน้ามองเด็กสาวที่นอนหลับอยู่ในอ้อมอกก่อนที่จะเงยหน้าแหงนมองฟ้า แสงของเปลวเพลิงที่สว่างไสวท่ามกลางท้องฟ้าที่มืดมิดได้อ่อนลงไป ภายในตาของเขามีภาพของแสงนั้นสะท้อนอยู่ โม่เซินเสี่ยวยวี พวกเจ้ารอก่อนเถอะ เขากล่าวพลันกำหมัดทั้งสองแน่นด้วยความเครียดแค้น สีของดวงจันทร์ที่เหมือนกับน้ำแสงสีเงินอ่อนๆส่องลงมากระทบกับผืนดิน หลินเทียนนำหลังอิงอยู่กับตรงต้นไม้ใหญ่เขามองหลินซีกำลังหลับไหลก่อนที่จะปิดตาทั้งสองลง ลมหายใจที่ถี่ขึ้น หากมองเข้ามาจากระยะไกล ก็จะเห็นว่าแสงดาวที่หนาแน่นดุจผ้าไหมได้ไหลเข้าไปในร่างของเขาเป็นเส้นๆเขากำลังฝึกฝนวิถีซือจือ แสงดวงดาวที่ไหลเข้ามาในร่างไม่นานนักมันก็เริ่มอิ่มตัวหลินเทียนได้ขยับเคลื่อนวิชาซือจือ ในตอนนั้นแสงดวงดาวภายในร่างของเขาก็กลายเป็นมีดที่คมกริบมันเริ่มฉีกเฉือนกล้ามเนื้อภายในร่างของเขา เพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาใหม่ หลินเทียนสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดที่แสนสาหัส เหงื่อไหลผุดขึ้นมาบนหน้าผาก เขาอยากจะตะโกนร้องคำออกมาดังๆ แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องทนเก็บมันเอาไว้ หลินซีที่ยังนอนอยู่ข้างเขา เขาไม่อยากจะรบกวนตอนนางนอนหลับ เขากัดฟันกอดด้วยความเจ็บ เหงื่อหยดไหลลงมาเป็นเม็ดๆ ภายในร่างของหลินเทียนปรากฏแสงเสียงดังราวกับฟ้าร้องขึ้นมาเป็นระลอกระลอก ในตอนนั้นความเจ็บปวดก็เพิ่มขึ้นมากมหาศาลในคืนนั้น หลังของเขาที่พิงอยู่กับต้นไม้ใหญ่หลินเทียนแบกรับความเจ็บปวดที่รวดร้าวจากสุดขั้วหัวใจเขาได้ลองใช้วิถีซือจูอยู่หลายครั้งและมีบางครั้งที่เขาเจ็บจนสลบไป แต่เขาก็อยากที่จะเสี่ยงบนความเป็นความตายเพื่อที่จะทลายขีดจำกัดของตัวเองไม่นานนักก็ปรากฏแสงสว่างขึ้นจากเส้นขอบฟ้าความมืดมิดได้ถูกแสงสว่างเข้ามาแทนที่อากาศภายในเขาเริ่มชื้นขึ้นบางส่วนหลินเทียนลืมตาขึ้นมาเขาสัมผัสได้ถึงความสบายที่เอ่อล้นออกมาทั่วร่างหัวใจที่สดชื่นทั้งร่างของเขาเต็มไปด้วยพลัง นี่คือการฝึกฝนของจอมยุทธงั้นหรือ น่าอัศจรรย์หลินเทียนกล่าวออกมาเบาๆ เขาที่ฝึกฝนกายทั้งค่ำคืน ทำให้ตอนนี้เขาหลอมกายได้ถึง3ชั้นแล้ว ขั้นการหลอมกายแบ่งเป็นทั้งหมด9ชั้น3ชั้นแรกก็คือการหลอมกล้ามเนื้อ3ชั้นกลางก็คือการหลอมกระดูก3ชั้นสุดท้ายก็คือการหลอมอวัยวะภายใน หลังจากที่จอมยุทธได้หลอมกายมาจนถึง9ชั้นพลังวิญญาณฟ้าดินก็จะไหลเข้ามาในร่างมากขึ้น ซึ่งพวกมันจะช่วยกระตุ้นโคจรที่อยู่ภายในร่างทำให้ชีพจรเชื่อมต่อและแปรเปลี่ยนเป็นชีพจรสวรรค์หลังจากขั้นนี้ขั้นต่อไปก็คือขั้นชีพจรสวรรค์ ขั้นชีพจรสวรรค์แบ่งออกเป็น9ชั้น หลังจากที่จอมยุทธได้เชื่อมต่อชีพจรสวรรค์ทั้ง9แล้วด้วยพลังของชีพจรสวรรค์จะทำให้ภายในเปิดการหยั่งรู้สมุทรออกมาซึ่งมันสามารถมองเห็นฟ้าดิน กวาดล้างทุกสรรพสิ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก ขั้นนี้มันเรียกว่าการหยั่งรู้สมุทร จอมยุทธที่อยู่ในขั้นหยั่งรู้สมุทรจะมีความสามารถในการต่อสู้ไร้เทียมทาน จนถึงขั้นที่ตระกูลของจักรพรรดิยังต้องเคารพ และหลังจากนั้นก็คือขั้นที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดๆ ขั้นเหินฟ้า ในขั้นนี้จอมยุทธจะสามารถควบคุมวิญญาณฟ้าดินที่อยู่บนโลกนี้ได้ ทั้งยังสามารถเดินเหินฟ้า น่ากลัวอย่างที่สุด ต่อหน้าของจอมยุทธที่อยู่ขั้นเหินฟ้านั้น อำนาจของจักรพรรดิก็เป็นแค่เรื่องตลก หากเขาปรารถนาที่ทำลายล้างตระกูลของจักรพรรดิแล้วก็ถือว่าเป็นแค่เรื่องง่ายๆ หลอมกาย ชีพจรสวรรค์ อย่างรู้สมุทร เหินฟ้า โลกของจอมยุทธนี่น่าสนใจจริงๆ หลินเทียนกล่าว หลังจากนั้นเขาก็ปิดดวงตาทั้งสองลง เพื่อจะทำให้ร่างกายของเขาปรับเข้ากับพลังหลอมกาย3ชั้น จบตอนแล้วนะครับ